สวัสดีค่ะ ปานปวีณาจากเครือข่ายคนไทยไร้พุงค่ะ
สวัสดีครับนิพัสสิทธิ์จากเครือข่ายคนไทยไร้พุงครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการใช้น้ำมันนะคะสำหรับใครที่อยู่ที่บ้านนะคะ
อืม
Home Isolation หรือว่า Work from Home แล้วก็ทำกับข้าวทานเองนะคะ แน่นอนว่าน้ำมันก็จะเป็นอาหารอันนึงที่มีติดบ้านแน่นอนเลย แล้วก็เอาไปใช้ทำกับข้าวต่างๆด้วยนะคะ
ครับผมแต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับน้ำมันกันก่อนเนาะ
อือฮึ
โอเคครับไขมันและน้ำมันจัดเป็นหนึ่งในอาหารห้าหมู่ที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย
อืม อือฮึ
ณวินาทีนี้แล้วนะฮะการกินไขมันต่ำหรือไม่กินไขมันเลยเนี่ยอยากให้รู้ว่ามันเป็นผลเสียต่อสุขภาพอย่างแน่นอนเพราะว่าไขมันเองก็ช่วยในการดูดซึมสารต่างๆที่เราต้องการ
อืม อือฮึ
สารที่จำเป็นแล้วก็ช่วยเรื่องของต่างๆเรื่องของสุขภาพอีกด้วย
อือฮึ
รวมทั้งโครงสร้างต่างๆของเม็ดเลือดหรือของอะไรต่างก็ใช้ไขมันเช่นกันฉะนั้นไขมันยังไงก็นับเป็นสิ่งจำเป็นครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกปัจจุบันเราจะพบว่ามันมีโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากมายที่ได้รับผลกระทบจากการกินไขมันที่ไม่เหมาะสมหรือว่าไม่มีความสมดุลนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราก็จะมาดูกันที่ประเภทของน้ำมันต่างๆกันก่อนละกันเนาะ
อือฮึ
โอเคครับผมในเรื่องของไขมันนะฮะไขมันและน้ำมันต่างๆนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นหลักๆสองประเภทก็คือไขมันอิ่มตัวกับไขมันไม่อิ่มตัวในทางเดียวกันเลยน้ำมันเองก็เป็นโครงสร้างของไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวนะครับผม
ค่ะ อือฮึ
คำว่าอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวเราจะแบ่งตามประเภทเรื่องของปฏิกิริยาทางเคมีแค่นั้นแต่ที่ทั้งสองสองชนิดนี้มีคุณสมบัติเหมือนกันอยู่ก็คือหนึ่งกรัมของไขมันอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวก็ตามจะให้พลังงานประมาณเก้ากิโลแคลอรี่ซึ่งในแต่ละวันคนเราอะครับคนได้ไขมันตั้งแต่
ค่ะ ใช่
สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ กรัม
อือฮึ
สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ กรัมขึ้นอยู่กับแต่ละคนซึ่งใครอยากรู้ลึกเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำว่าสามารถปรึกษานักกำหนดอาหารเพิ่มเติมได้ว่าตัวเองหรือว่าคนแต่ละคนนั้นควรจะรับไขมันประมาณวันละเท่าไหร่ครับ
อืม ค่ะ
แต่ที่ต้องแจ้งให้ทราบอย่างนี้เพราะจะบอกว่าไขมันทุกชนิดหนึ่งกรัมให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่เท่ากันแต่ชนิดของไขมันเองก็ส่งผลและมีบทบาทต่อสุขภาพไม่น้อยเลย
ค่ะ
นะครับผมผมขออธิบายสั้นๆแค่นี้ง่ายๆนะครับว่าไขมันอิ่มตัวกับไขมันไม่อิ่มตัวนั้นส่งผลต่อร่างกายแตกต่างกันมาก
อืม
ไขมันอิ่มตัวจะส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าไขมันไม่อิ่มตัว
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงไขมันอิ่มตัวนั้นเราค่อนข้างหลีกเลี่ยงได้ยากครับ
อืม
ค่อนข้างหลีกเลี่ยงได้ยากจึงทำให้เราได้รับไขมันอิ่มตัวมากไปแล้วส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าไขมันไม่อิ่มตัวถามว่าทำไมมันหลีกเลี่ยงได้ยากอ๋อมันอยู่ในอาหารหลายๆอย่างเลยครับเช่นไข่
ค่ะ อือฮึ
ไก่ หมูพวกนี้ยังไงก็เป็นเนื้อสัตว์ปกติที่เรากินในแต่ละวันอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเกิดเรากินในปริมาณที่พอดีเนื้อสัตว์พอดีสลับกับโปรตีนที่มาจากพืชบ้างคุณก็จะได้ไขมันอิ่มตัวไม่มากเกินไป
อืม อืม อืม
ส่วนไขมันไม่อิ่มตัวนั้นจะพบได้จากพวกพืชเกือบทุกชนิดเลยทั้งเมล็ดพืชเมล็ดแตงโมเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันการกินถั่วต่างๆมันจะมีพืชอยู่แค่สองอย่างครับที่มีไขมันอิ่มตัวมากกว่า
อืม อือฮึ นั่นก็คือน้ำมันปาล์ม
กับ
น้ำมันมะพร้าวอ่าที่มีกรดไขมันอิ่มตัวค่อนข้างสูงอ๋อเมื่อกี้พี่นิกลืมพูดไปกรดไขมันไม่อิ่มตัวมีในเนื้อสัตว์แบบประเภทหนึ่งด้วย
สองอย่างเท่านั้น ที่เยอะนิดนึงและจะเป็นคุณสมบัติเฉพาะ
อ่ะฮะ ใช่ก็คือพวกปลา
พวกปลาและอาหารทะเลจะมีไขมันโอเมก้าสามซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวจากจากสัตว์ประเภทเดียวที่ดีต่อสุขภาพครับแต่ทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะถือโอกาสในการมาคุยกันเรื่องของการใช้น้ำมันและการบริโภคน้ำมันอย่างเหมาะสมเพื่อให้สุขภาพดีนะครับผมงั้นเรามาดูกันก่อนว่าก่อนอื่นเลยในครัวไทยเนี่ย
อ่ะฮะใช่ อืม อือฮึ อืม อือฮึ
เราใช้น้ำมันในการปรุงอาหารประเภทอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะมีทั้งผัดทั้งทอดเนาะหรืออาจจะมีแบบทำสลัดอันนี้จะเป็นส่วนน้อยนะคะซึ่งการทำผัดการทอดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับตัวเขาเรียกว่า อุณหภูมิในการทำกับข้าวนั้นๆนะคะนั่นนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะแยกจำเป็นจะต้องแยกลักษณะของตัวการทำกับข้าวที่เป็นอาหารประเภทผัดกับประเภททอดแยกน้ำมันกันนะคะเพราะว่าน้ำมันแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป
อ่าโอเค ครับก่อนอื่นต้องทราบว่าไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวที่เราพูดในช่วงแรกนั้นคือเรื่องบทบาทต่อสุขภาพ
ค่ะ
คือไขมันอิ่มตัวเท่ากับไม่ดีไขมันไม่อิ่มตัวเท่ากับดีต่อสุขภาพแต่พอมาในเชิงของการปรุงอาหารแล้วมันต่างกันนะฮะ
อือฮึ อืม ค่ะ
ไขมันอิ่มตัวทนน้ำทนความร้อน
อือฮึ
มีจุดเกิดความที่สูงมากก็คือทนความร้อนได้ดีไขมันอิ่มตัวจึงค่อนข้างเหมาะกับการทอดโดยเฉพาะทอดดีฟรายหรือว่าทอดอะไรเพราะน้ำมันจะมีความคงตัวกว่าและเสื่อมสลายได้น้อยกว่า
อืม อือฮึ ค่ะ อ่า ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันปาล์มอ่าน้ำมัน
น้ำมันปาล์มน้ำมัน มะพร้าวอ่าหรือว่า
มะพร้าวน้ำมันหมู
น้ำมันหมูที่เป็นน้ำมันจากสัตว์ก็มีไขมันอิ่มตัวสูง
อ่าฮะ ใช่อันนี้คือทอดแล้วก็อาหารกรอบ
กรอบนานด้วย
อร่อย อ่าแล้วก็เหมาะสำหรับการทอดด้วยเพราะว่าใช้อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะคะ
ครับก็จากหนึ่งร้อยแปดสิบองศาขึ้นไปนะฮะส่วนน้ำมันที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวนั้นกลับทนความร้อนได้ไม่ดีเท่าไขมัน
อือฮึ อือฮึ
อิ่มตัวแต่ไขมันไม่อิ่มตัวก็ยังแบ่งออกเป็นสารสองย่อยคือเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อน
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อ่ะโชคดีหน่อยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเนี่ยมันยังพอทนความร้อนได้สูสีกับไขมันอิ่มตัว
อืม
ฉะนั้นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวก็จะสามารถนำไปทอดอาหารได้บ้างก็ได้แก่น้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าว
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ตระกูลน้ำมันมะกอกที่เป็นน้ำมันมะกอกสกัดทางเคมีหรือว่า extra light อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะถ้าเกิดเป็นพวกน้ำมันมะกอก
อื มอืม
extra virgin เนี่ยจะทนความร้อนน้อยกว่าเพราะว่ากระบวนการสกัดมันต่างกัน
อือฮึ
แต่ก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน
ค่ะ
ก็จะทนความร้อนได้น้อยมากใช้ผัดได้แต่ทอดไม่ได้
ค่ะ โอเค
เช่นไขมันถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันเม็ดทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันเมล็ดชาอะไรทำนองนี้นะครับอ่ะพอเราแบ่งอย่างนี้แล้วเนี่ยน้ำมันที่ใช้ในการผัดอย่างนั้นคุณปานจะใช้น้ำมันประเภทอะไรบ้างครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ น้ำมันที่ใช้ในการผัดก็จะเป็นลักษณะของตัวน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัว
ครับ
นะคะก็จะเป็นประเภทที่เป็นเช่นน้ำมันรำข้าวนะคะน้ำมันคาโนล่าเนาะซึ่งอันนี้ก็ไปทั้งผัดทั้งทอดได้อย่างที่พี่นิกบอกไปแล้วนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครอาจจะแบบ มีปัญหาในเขาเรียกอะไรใครมีงบจำกัดในเรื่องของการทำกับข้าวซื้อน้ำมันเข้าบ้านนะคะเราอาจจะใช้เป็นพวกน้ำมันถั่วเหลือง
ครับ
นะคะน้ำมันข้าวโพดเนาะหรือว่าตัวน้ำมันเมล็ดชาเมล็ดชาก็แอบแพงเหมือนกันนะ <laughs> น้ำมันถั่วเหลืองอันนี้ก็ถูกหน่อยน้ำมันข้าวโพดนะคะแล้วก็ตัวน้ำมันอีกอันหนึ่งก็คือตัวน้ำมันดอกทานตะวันอ่าอันนี้ก็จะใช้ใช้ในการผัดได้เหมือนกัน
ครับ โอเคครับผมก็ถ้านอกเหนือจากการผัดคือการทอดเนาะ
ค่ะ อือฮึ
ก็จะทราบว่าใช้น้ำมันปาล์ม
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันจากสัตว์เช่นน้ำมันหมูทอดได้แล้วเรายังสามารถใช้น้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าวได้ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้พูดผิด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
เราจะสังเกตได้เลยว่าทั้งน้ำมันรำข้าวและน้ำมันคาโนล่านั้นอุณหภูมิมันครอบคลุมทั้งตัวทอดและตัวผัดและคุณสมบัติของน้ำมันรำข้าวกับน้ำมันคาโนล่าก็ยังเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวอีกด้วยก็คือค่อนข้างดีต่อสุขภาพทั้งนั้น
อือฮึอืม อืมอืม ค่ะโอเค
นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเลยเนี่ยแต่ละครัวเรือนถ้ามีน้ำมันรำข้าวหรือคาโนล่าทิ้งไว้อะคุณจะสามารถทำได้ค่อนข้างครอบจักรวาลเลยคือทั้งทอดทั้งผัดแต่ถ้าบ้านไหนทอดอาหารบ่อยหน่อยบ่อยมากแล้วถ้าเกิดใช้รำข้าวหรือคาโนล่าเนี่ยจะเป็นการสิ้นเปลืองก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำมันปาล์มไปเพราะราคาจะถูกเอาไว้ทอดส่วนน้ำมันที่ใช้ในการผัดอาหารเช่นผัดผักผัดกระเทียมทอดไข่เจียวทอดไข่ดาวใช้ไฟไม่แรงไม่นานเนี่ยก็อาจแนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำมันพวกน้ำมันถั่วเหลืองก็จะมีราคาถูกกว่าน้ำมันรำข้าวกับพวกน้ำมันอื่นๆอย่างที่ผมว่าไปนะครับเหตุผลที่ต้องแยกน้ำมันก็เป็นเพราะเหตุผลทางด้านสุขภาพ
อือฮึ อืม อืม อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อืม อืม
และเหตุผลที่ต้องแยกน้ำมันที่ใช้ก็เพราะเพื่อต้องการให้ได้รับไขมันที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพครับ
ค่ะนอกเหนือจากตัวน้ำมัน ที่ใช้ทอดในการผัดทอดอะไรแล้วนะคะก็จะมีอีกอันนึงเลยที่เราใช้โดยทั่วไปก็คือเนยนั่นเองนะคะอย่างตัวเนยเองก็จะนับว่าเป็นไขมันอิ่มตัวประเภทหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการกินพวกเนยเนยอยู่ในไหนก็ต้องคิดอ๋ออยู่ในพวกเบเกอรี่ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควบคุมปริมาณในการกินด้วยนะคะเพราะว่ากรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพนะคะทำให้ตัวไขมันตัวไม่ดีเนี่ยสูงขึ้นได้แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ
อ่า ครับผม ครับผมฉะนั้นอะไรที่หอมเนยอ่าหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง
อือฮึ อืม
ไม่ใช่แค่เนยนะครับอาหารไทยเรามีอีกตัวนึงที่เราลืมไม่ได้เลยคือกะทิ
อือฮึอื
อ่ากะทิมาจากมะพร้าวฉะนั้นกรดไขมันในกะทิก็จะไม่ต่างจากน้ำมันมะพร้าวก็คือเป็นกรดไขมันอิ่มตัวครับก็กินแต่ในปริมาณที่พอดีพอเหมาะไม่มากจนเกินไป
ม อ่า อืม อือฮึ อืม อืม
อาหารที่ใช้กะทิในการปรุงก็อย่าซดน้ำจนหมด
อืม
ก็คุณก็จะได้ไขมันอิ่มตัวไม่มากเกินแล้วก็ดีต่อสุขภาพได้มากกว่าครับ
ค่ะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะแล้วก็นอกเหนือจากตัวที่เป็นการผัดการทอดแล้วเราก็อาจอาจจะสามารถเลือกลักษณะของการทำกับข้าวนะคะที่ไม่ใช้น้ำมันได้เนาะก็จะมีพวกต้มแกงเอ่อตุ๋นนึ่งอะไรใดๆทั้งหลาย
อ่าหรือว่าอย่าง episode ก่อนหน้าหม้อทอด
อ่ะฮะ
ลมร้อน
ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าอีกอันนึงเลยก็
ใช่ได้ครับ
แนะนำว่าอย่างพวกเมนูสลัดก็สามารถที่จะใส่พวกน้ำมันได้นะคะแต่ก็เลือกน้ำมันที่แบบดีต่อสุขภาพหน่อยก็จะเป็นพวกน้ำมันมะกอกอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ หรือว่าใครกินสลัดผมก็ชอบเป็นน้ำมันงาสลัดงาญี่ปุ่นจะเป็นน้ำใสใส่น้ำส้มสายชูหน่อยหรือเป็นน้ำข้นก็มีหอมกลิ่นงาหน่อยคุณก็ได้ไขมันที่ดีแล้วเช่นกันครับ
อือหือ อืม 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 เพราะว่าพวกน้ำมันอย่างน้ำมันงาหรือว่าตัวน้ำมันมะกอกแบบที่สกัดแบบ virgin เนี่ยมันจะไม่ค่อยทนไฟไม่ค่อยทนความร้อนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามอย่าเอาพวกนี้ไปใส่ในความร้อนนะคะ
ครับ โอเคครับผมงั้นก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะครับว่าน้ำมันหรือไขมันต่างๆในอาหารนั้นแบ่งเป็นไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัว
อืม
อิ่มตัวกินได้กลางๆแต่ถ้ามากไปจะเพิ่มปัญหาต่อเรื่องของปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะคอเลสเตอรอลสูงและโรคหัวใจกับหลอดเลือดครับสาเหตุหนึ่งที่ได้รับไขมันอิ่มตัวเยอะๆท่องไว้เลยว่าอาหารทอดๆที่พบได้ตามรถเข็นตามตลาดตามที่ทำงานหรือตามโรงเรียนนั่นแหละตัวดีเลยที่ค่อนข้างมีไขมันอิ่มตัวสูงกินได้แต่อย่ากินเยอะอย่ากินหลักอย่ากินหนักจนเกินไป
อืม อืม
ส่วนไขมันไม่อิ่มตัวนั้นก็จะเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าเราอาจจะหาเจอซื้อกินจากนอกบ้านได้ยากแนะนำว่าให้ใช้น้ำมันรำข้าวน้ำมันคาโนล่าน้ำมันถั่วเหลืองในการปรุงอาหารภายในครัวเรือนเพื่อรับประทานเอง
อืม
ก็จะได้ไขมันที่ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
เสริมเพิ่มเติมว่าถ้าอยากจะได้ไขมันที่ดีนะครับเมล็ดพืชต่างๆถั่วต่างๆปลาต่างๆพวกนี้ถ้าเจอมีโอกาสกินได้อยากให้กินเพราะจะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวแล้วช่วยป้องกันตัวเองจากโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ส่วนไข่ที่ให้ไขมันแนะนำว่าการกินไข่นั้นที่มีไข่แดงวันละ
อืม
หนึ่งถึงสอง ฟองยังปลอดภัยครับไม่ได้ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพแต่อย่างใดแต่ทั้งนี้ควรเป็นไข่ที่ปรุงโดยการไม่เพิ่มน้ำมันเข้าไปเช่นไข่ต้มไข่ดาวน้ำไข่โพชเอหรือเป็นไข่ตุ๋นอาจก็ได้เหมือนกันครับตรงนี้ก็จะได้โปรตีนโดยที่ไขมันไม่มากเกินไปนะครับและไข่เองมีไขมันอิ่มตัวแค่กรัมเดียวเอง
อือหือ อือหือ ไข่ตุ๋น อ่า ใช่
ไม่เยอะมากนะครับผม
ค่ะก็ถือว่ากินได้เนาะแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็พอดีนะคะก็จะช่วยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงได้มากขึ้นนะคะ
ครับผม ครับถ้าเกิดคุณมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของไขมันในการบริโภคยังไงก็อย่าลืมถามนักกำหนดอาหารนะครับโพสต์ใต้ด้านล่างนี้คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยทีมงานของเราเดี๋ยวจะยินดีที่จะมาตอบแล้วก็นำคำถามนั้นไปต่อยอดให้นะครับ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ